โอ้โห ดอกที่เต็มหน้า ดอกที่เต็มหน้าเพื่อนๆคูณแปด คำเตือนสำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ ผมแนะนำให้เรียกพ่อแม่พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาของน้องมานั่งดูข้างๆเพื่อให้คำแนะนำกันไปด้วยนะครับผม กราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องอย่าไปหยองกับอ๋องเองครับเพื่อนๆวันนี้อ๋องจะมาเล่นเกม Cocktail Night หรือสาวบาร์เทนเดอร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม เริ่มต้นกับที่ทุนหนึ่งร้อยบาทครับเพื่อนๆวันนี้อ๋องจะมาสอนเคล็ดลับนะเพื่อนๆว่า เล่นยังไงจากหนึ่งร้อยให้ได้ หนึ่งพัน บวกขึ้นไปนะครับผม อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเราพร้อมไปแล้วเราไปกันเลยดีกว่าเพื่อน
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ช่วงแรกนี่อ๋องจะเริ่มจากที่ bet สี่บาทก่อนนะครับเพื่อน bet สี่บาท bet สี่บาทแล้วปล่อย auto หมุนไปนะเพื่อน แล้วเรามาดูกันนะครับผมถ้าสมมุติว่าหมุน step สามสิบครั้งไปแล้วมันแจกหรือไม่แจกเราไม่รู้นะเพื่อนแต่ถ้าสมมุติมันจะแจกหรือไม่แจกก็แล้วแต่เราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อน จนกว่ามันจะขึ้นเราจะเพิ่มทีละสองนะเพื่อนสี่ไปหก หกไปแปดนะเพื่อนสังเกตนะจะมีสี่ หก แปดแล้วก็ไปสิบนะเพื่อนเราจะไล่ไล่ไปอย่างนี้ไปเลขคู่ไปเรื่อยๆนะเพื่อน ไปกันเลยครับผม ดอกแรกไม่มีอะไร ดอกที่สองเริ่มมา เพื่อนๆไม่ต้องคิดมากครับผมสำหรับเกม Cocktail Night อะ ตัวแจกอะตัวตัวที่มันได้เพื่อนๆตัวที่มันแตกมา ถ้ามันไม่มีคูณอะมันจะจ่ายน้อยมากนะครับผมมันจะไม่ได้จ่ายเยอะแบบเวอร์เวอร์เหมือนเกมอื่นนะเพื่อนแต่ถ้าสมมุติว่ามี Y คูณมาเมื่อไหร่อะแบบคูณแบบ Y สองแถวรวดสามแถวรวดอย่างเงี้ยเพื่อนถ้าอย่างนั้นอะแบบว่ามันมันถึงจะเห็นเงินแบบจะๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่อย่างดอกนี้อ่า J แถวสองแถวสามมาต่อ อื้อฮือไม่เข้าให้เพื่อนถ้าเป็นคิวถ้าเป็น Q เข้าแถวแรกก็จะดีมากนะเพื่อนแต่ไม่เข้าให้เรานะเพื่อน ผ่านไปกับสิบสองตาแรก เรายังขาดทุนอยู่สามสิบสองบาทนะเพื่อนแต่ตานี้ได้คืนอยู่เพื่อนอาเจแถวนี้ ดอกนี้สวยเพื่อน อ่ายังมาต่อ อ่าเราได้แก้วเหล้าหนึ่งช็อตต่อนะเพื่อนสวย อือหือแต่มันให้เราเท่านี้นะครับเพื่อน ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไหลอย่างนี้มันไม่ค่อยเข้านะเพื่อนลองกดกระชากดูเพื่อน กดเทอร์โบให้มันกระชากลง Q แถวสามโอ้โห Q ไม่ลงแถวสามให้เพื่อนถ้า Q ลงแถวสามมาสวยเลยเพื่อนเอาดอกนี้ได้อยู่มี Q ต่อ อื้อหือ เหลือหมุนอีกสิบที จะมีเข้า scatter ให้เราเห็นบ้างหรือเปล่าเพื่อนๆ อ่าได้ Y สองตัวดอกนี้สวยตัวแพงด้วยเพื่อนอ่าดอกนี้ได้มาหกสิบห้าบาทแล้วยังไหลต่อเพื่อนๆ โอ้โห ดีนะขวดเหล้าไม่เข้าตรงกลางเอ้ยเข้าเข้าแถวแรกมาให้ถ้าเข้าแถวแรกมาให้นี่สวยจัดเลยนะเพื่อน อืมตอนนี้เราก็ได้ทุนคืนมาแล้วเพื่อน กับการ เหลือหมุน หมุนหมดไปแล้วกับชุดแรกนะเพื่อน ได้ทุนคืนหมุนสามสิบครั้งได้กำไรมายี่สิบสองบาท กับการ bet สี่บาทนะเพื่อน มาเรามาเริ่มกันต่อที่ bet หกบาทนะเพื่อน เริ่มกันต่อที่ bet หกบาทแล้วปล่อยหมุนไปสามสิบครั้งยังไม่ต้องเทอร์โบนะผมปล่อยหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่าเจอดอกนี้อ่าได้ Q ต่อสวยมี Y แถวสามมาแล้วขอแก้วค็อกเทลแถวแรกโอ้โหไม่เข้าให้นะ แก้วค็อกเทลเขียวไม่เข้าให้นะถ้าแก้วค็อกเทลเขียวให้เข้าให้นี่เรียบร้อยนะเพื่อนสวยจัดเลยเมื่อกี้ แต่วี่แววของ scatter นี่ยังไม่มีแบบว่ามีมาหมุนแบบให้เราเห็นเลยนะเพื่อน J แถวสามไม่มาครับผม สิบหมุนแรกยังไม่มีอะไรนะเพื่อนกับ bet หกบาท อ่าดอกนี้มี Y เข้ามาแล้ว A แถวสามมาไหมอือหือ scatter ขวางโลกจริงๆเลยครับเพื่อนๆ ได้สิบแถวสามอยู่ K แถวสามมาไหม K แถวสามไม่มา ตอนนี้มันเริ่มดูดแล้วนะครับเพื่อน เราลองกดเทอร์โบไปเพื่อน ถ้ามาดูดลองกดเทอร์โบเข้าไปนะเพื่อนอืมค็อกเทลแก้วแรกไม่มาถ้ามานี่สวยจัดเลยเพื่อน อ่า K แถวกลางสิบแถวแรกไม่มา ดอกนี้จะได้อยู่ไหม จะได้อยู่ไหมจะได้หรือจะหมดครับเพื่อนๆอ่าไปเข้า scatter ให้ดอกสุดท้ายครับผมเข้า free game ให้ดอกสุดท้ายเฉยเลยครับเพื่อนๆมันต้องอย่างนี้สิครับผม ดอกแรกผ่านไปดอกสองอืมขวดเหล้าเข้าอืมขวดเหล้าเข้าแถวแรกมานี่สวยจัดเลยเพื่อน ดอกนี้ได้วายสองแถวแรกเพื่อนๆสวยอยู่ Q สองแถวแรกขอ Q สองแถวแรกก่อนไม่เข้าให้เราเพื่อน ดอกนี้อ้าววายมาอีกสองตัวเพื่อนโอ้โหถ้าแก้วฟ้าเข้าแถวแรกให้นี่สวยจัดเลยเพื่อนแต่มันไม่เข้า แก้วฟ้าอื้อหือล้อหลอกไปสองรอบแล้วเพื่อน ผ่านเราไปสองรอบแล้วเพื่อนแต่มันไม่เข้าให้เรานะผม อ่าสวย K แถวสองอื้อหือยังไม่มี เหลือหมุนฟรีอีกสี่ครั้งขอช็อตหนักๆสักช็อตได้ไหม โอ้โห ตามสไตล์ พี จี แล้วครับเพื่อนอ่ะดอกนี้ ดอกนี้สวยอยู่ จะมีช็อตหนักๆให้เราเห็นไหมอื้อหือดูขวดเหล้าดิเพื่อน ขวดเหล้าแม่งไปเรียงแถวหนึ่งกับแถวสี่ห้าหมดนะเพื่อน แต่แถวแถวสองกับสามไม่มีเข้าให้เรานะเพื่อน ถ้ามีนี่ดอกนี้บอกเลยขึ้นพันแน่นอนเพื่อน โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อน ถือว่าเรายังได้กำไรอยู่ อ่า bet หกบาทสามสิบครั้ง ถือว่าไม่ได้กำไรนะเพื่อน อยู่เท่าเดิมนะ อยู่เท่าเดิมจาก bet สี่บาทขึ้นมาเพื่อน bet หกไม่เข้าเราไป bet แปดตาม step ที่อ๋องบอกไว้ตอนช่วงต้นคลิปเลยครับผม มาไปที่สามสิบครั้งเหมือนเดิม ปล่อยไหลไปก่อนสามทีเพื่อนๆ แล้วค่อยดึง ดึงเทอร์โบแล้วครับผม ห้า เค ดอกนี้ J แถวหนึ่งแถวสามมาก่อน สวย สิบแถวแรก เป็น Y มีไหม โอ้โห ไม่มี ถ้า K เข้ามาแถวสองนี่สวยจัดเลยเพื่อน แต่ไม่เข้าให้เรานะ ดอกที่หก ยังเงียบอยู่ครับเพื่อนๆ อือหือ เข้าสิบให้หน่อยก็ไม่ได้แถวสาม เริ่มเงียบเพื่อนๆ เริ่มเงียบแล้วเรากระชากเลยเพื่อน จับกระชากไป อ่ามี K ต่อแก้ไว้ดอกนี้ ได้อยู่ มีสิบแถวแรกมาไหม อ่า Q แถวแรกสิบ อ่า สวย Q แถวหนึ่งแถวสาม อื้อหือ ไม่เข้าให้เรานะเพื่อน เข้าขวดเหล้าแต่ไม่มีคูณก็เท่านั้นนะเพื่อน ตัวแพงเข้าแต่ไม่มีคูณก็ได้น้อยอยู่ดีนะครับเพื่อน อ่า เหลือกลับอีกสิบห้าครั้ง สิบสี่ครั้ง โอ้โห ดอกนี้เต็มเต็มครับเพื่อนๆ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มันตั้งอย่างนี้ยังไหลต่อไปเพื่อนๆ สวยจัดเพื่อนๆ ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทดอกเมื่อกี้ รวมแล้วได้สามร้อยยี่สิบแปดบาทครับเพื่อนๆ กับเหลือหมุนเบ็ดอีกสิบสามครั้ง โอ้โห ดอกที่เต็มหน้า ดอกที่เต็มหน้าเพื่อนๆ คูณแปด ขึ้นมาหนึ่งพันบาทแล้วเพื่อนๆ เจ็ดแค่มายังไงครับเนี่ย เอาชาไป โอ้โห ดอกนี้ดอกเดียว เพื่อนๆเห็นไหมครับ วายเต็มหน้า ทีเดียวได้มาหนึ่งพันแปดสิบแปดบาทครับผม ได้ดั่งเป้าแล้วเพื่อนๆ ขึ้นตอนนี้เราขึ้นมาพันสี่แล้วเพื่อนๆ ขึ้นมาพันสี่แล้วถ้าเป็นปกติอ๋องแนะนำว่าเราได้ทุนมาทั้งหมดเนี่ย เกิน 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 เกินทุนไปมากแล้วได้กำไรมาเกินทุนไปมากแล้วเพื่อน อ๋องแนะนำว่าถ้าเป็นสไตล์เนี้ยเพื่อนให้ถอนเลย แต่สำหรับอ๋องนะเพื่อนเดี๋ยวอ๋องเล่นให้ดูต่อ อ๋องขอปัดเศษให้เหลือสักพันสามแล้วกันเพื่อน ขอปัดเศษให้เหลือสักพันสามแล้วเพื่อน อ่ะ bet แปดบาทเข้าให้เราไปแล้วเราไปต่อที่ bet สิบบาทเพื่อน กับสามสิบครั้ง สามสิบครั้งพันสี่เหลือพันหนึ่งอ่ะ เอาที่ bet สิบบาท ถ้า bet สิบบาทนี้หมุนสามสิบครั้งแล้วยังไม่เข้าอะไรให้ต่อเพื่อน เราก็จะพอนะเพื่อน ถือว่าเราได้เกินพันแล้วนะครับผม อ่ะมาต่อไป ปล่อยกระชากไปเลยเพื่อน กระชากแล้วเข้าดี ห้าทีแรกก็มีอะไร เคแถวสองมาไหม สิบแถวแรกก็ได้ สิ อ่า มาได้ดอกนี้เพื่อน สวย สิบแถวแรกมาต่อ อ้าว สิบแถวแรกไม่มานะเพื่อน ดอกนี้ได้มาเจ็ดสิบแปดบาท ก็ถือว่าคุ้มนะเพื่อน ดอกที่เก้า โอ้โห เคเต็มหน้าแถวนี้ แต่ได้แค่คูณสองนะเพื่อน คิวแถวสามมาไหม อ่ะ คิวแถวสามไม่มา โอ้โห แต่ดอก แต่ดอกที่บวกมาพันเมื่อกี้พีคจัดเลยนะเพื่อน จ่ายตัวแพงด้วยครับผม แล้วได้ค็อกเทลคูณสี่แถว อื้อหือ จ่ายเต็มเต็มเพื่อนๆดอกนะ สิบแถวแรก น่าเสียดาย แต่ฟีเจอร์เกมเข้ามาให้เราแค่หน่อยเดียวนะเพื่อน โอ้โห แก้วเขียวดอกนี้ได้อยู่เพื่อน อื้อ ค็อกเทลดอกนี้ ยังคูณต่อเพื่อน อ่า เคแถวสองสามจะได้หลายต่อ ไม่มีมาแล้วเพื่อนๆ อ่า bet สิบบาทผ่านพ้นไปได้สามสิบครั้ง เท่าทุนยังอยู่เท่าเดิมนะเพื่อน พันสี่ เราลองไปดูกับ bet อืม bet ที่ยี่สิบบาท bet ยี่สิบบาทสิบครั้งเพื่อน ถ้าจบชุดนี้ถ้ายังไม่บวกมาอ๋องแนะนำว่าให้ถอนแล้วตัวอ๋องเองก็จะถอนเหมือนกันนะครับเพื่อน ไปลุย ดอกที่ ดอกที่สาม ดอกที่สี่ไม่มีอะไร ดอกที่ห้ามาไหม ดอกเคไม่มาแถวสอง เหลืออีกสามดอกท้าย ไม่มา มา มาให้อยู่ สวย แต่ดูตัวลายเข้ายากอยู่นะเพื่อน อืม ปัดเศษไปให้เหลือพันสองถ้วนเพื่อน เคมาไหม ไม่มาเพื่อน อ่า ดอกนี้ได้อยู่ สองที่สุดท้ายจะมีอะไรแบบแตกๆไหม ที่สุดท้าย อ่า ตอนนี้เรามีทุนมาหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เราได้มาพัน หนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วนะเพื่อน อ๋องแนะนำว่าให้ถอนแล้วก็ตรงไปตามเป้าที่อ๋อง ที่อ๋องตั้งไว้นะเพื่อนว่าเบ็ดหนึ่งร้อยบาทยังไงให้ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่า คลิปนี้ถือว่าเคล็ดลับนี้ก็พอใช้ได้นะเพื่อน กับการหมุนแล้วเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆ เอาแค่ทีละสามสิบครั้ง แล้วเพิ่มไปเรื่อยๆนะเพื่อน มันเข้าให้ แล้วเราจะเจอเบ็ดที่ว่ามันแจกจริงๆนะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ถือว่าอ๋องให้เคล็ดลับเพื่อนๆได้เท่านี้นะครับผม และถ้าใครมีความคิดอะไรดีๆ อยากให้อ๋องทำคอนเทนต์อะไรที่สนุกๆ เบ็ดหนักๆ แตกหนักๆ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้อ๋องหน่อยนะครับผม ก่อนจากลาสำหรับคลิปนี้อ๋องฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้อ๋องขอจากลาเพียงเท่านี้ครับผม มาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ